สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้ค่ะ ปีใหม่อยู่ที่นี่เลยนะคะ โชว์รูมนะคะอีซูซุ สี่ แยก สี่ไซมูลค่ะทุกคน อืมอันนี้เป็นด้านหน้าโชว์รูมนั่นเองค่ะ เจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วค่ะสำหรับคันที่จะพามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ กับรถรุ่น สี่ ประตู Hi-Lander สองจุดสอง เกรด L เกียร์ออโต้นะคะ กับสีเทาใหม่เทาเอลบลูสด้วยนะคะ อืม ตัวนี้ค่ะเป็น Max Force ใหม่นะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ สีนะคะ ก็จะมีสีเทาเอลบลูสสีบรอนซ์เงิน สีดำแล้วก็สีขาวมุก ถ้าขาวมุกราคาก็จะเพิ่มกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาท่านไปแต่รับชม detail รายละเอียดกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ ตามมาจ้า ตอนนี้อยู่ที่หน้าโชว์รูมนะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกนะคะสี่แยกสีไซหมูนั่นเอง สังเกตดูรถติดมากๆเลยค่ะทุกคน <laughs> อยู่ไฟแดงอะเนาะอืมวันนี้ค่ะพาทุกคนมาต่อรับชมกับรุ่นนี้ค่ะสี่ประตู Hi-Lander สองจุดสอง เกรด L เกียร์ออโต้กับสีเทาเอลบลูสใหม่นะคราวนี้ราคาค่าตัวน้องที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะจอดโดดจอดโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าโชว์รูมเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ กับรุ่นนี้ สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดค่ะอ่าคันนี้เลยนะคะ ก็จะได้ในส่วนของไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อม Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกัน Super Daylight ทำหน้าที่ได้ สาม อย่างค่ะ เป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองค่ะ ขยับมาด้านล่างนะคะ จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ค่ะกระจังหน้าดีไซน์แบบ three dimension นะคะเอ่อตอนนี้ก็จะมีการเล่นเฉดสีที่เป็นตัวนี้จะเป็นสีเทา สีบรอนซ์เงิน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำดำด้านนะคะ ทุกคน มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นดีไซน์นะคะ ในส่วนของช่องระบายอากาศนะ ตัวยกสูงก็จะเป็นแบบคล้ายๆลวดลายคล้ายรังผึ้งเนาะผสมผสานกับกระจังหน้าสองตัวสองชั้นตรงนี้นะคะ ก็มีขนาดใหญ่พอตัวนะคะ ช่วยเรื่องการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนะคะกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ค่ะ air curtain นะคะ อ่าลดแรงต้านทานช่วยรถของเราค่ะ วิ่งได้ลู่ลมแล้วก็ช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เส้นสายลวดลายฝากระโปรงนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะดีไซน์รับกับหลักพลศาสตร์นะคะ ก็ช่วยเรื่องของนะคะการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วย สัญลักษณ์ Hi-Lander เป็นโครเมียมนะคะมือจับเป็นโครเมียมติดตั้งจากโรงงานค่ะ บันไดข้างนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทาอลูเนาะ เข้ากันกับในส่วนของสีล้อแม็กได้ดีมากๆเลยนะ ตัวนี้ล้อแม็กเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะสำหรับเกรด L ในเรื่องของ สี่ ประตูนะคะ รัดด้วยยาง Bridgestone ค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยางสอง ห้าห้า นะคะทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ อืมในส่วนของช่วงล่างค่ะ ตอนนี้ช่วงล่างนะคะ คอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยเรื่องความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยม จุดยึดปีกนกนะคะ มีจุดที่สูงขึ้นนะ ช่วยรถของเราค่ะ ไม่โยนตัวค่ะ อืมส่วนช่วงล่างหลังนะคะ กับรุ่นนี้ก็จะเป็นช่วงล่างหลังแหนบเหนือเพลาค่ะแหนบเครื่องวงรี long span นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะ แข็งแรงนะคะ ทนทานนะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะเออให้ความนุ่มนวลได้นะคะเออในส่วนของแหนบที่เป็นดีไซน์ประมาณนี้นะคะแชสซีดีไซน์มีขนาดใหญ่ค่ะอ่า แชสซีขนาดใหญ่นะ ด้านหลังรองรับการบรรทุกน้ำหนักได้ดีค่ะท่อนกลางนะคะ ก็จะทำหน้าที่รองรับในส่วนของห้องโดยสารนะคะท่อนหน้าก็จะทำหน้าที่รองรับน้ำหนักในเรื่องของเครื่องยนต์ค่ะฐานล้อยาวช่วงล้อกว้างนะคะยึดเกาะถนนดีเป็นเยี่ยม ความสูงใต้ท้องรถนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า มม รัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง มม นั่นเองนะคะสำหรับเกรด L เนาะไปดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะไฟท้ายดีไซน์นะคะดีไซน์ใหม่ Triple Armor แอล อี ดี ดีไซน์สามเส้นนะคะ สวยงามนะเวลาเหยียบเบรกแสงไฟดวงด้านบนจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยค่ะทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะอืม ส่องสว่างไสวชัดเจนสวยงามข้อดีของ แอล อี ดี ก็อายุการใช้งานยาวนานทนทานค่ะอ่าแล้วก็ เวลา เปิดอะแสงไฟจะสวยนะคะสวยทำให้รถที่ขับตามหลังเรามา มองเห็นเราได้ชัดเจนให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะตัวนี้มือจับจะเป็นโครเมียมนะคะมาพร้อมแบบกล้องมองหลังแบบ built-in สัญลักษณ์ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมด้านนี้จะมีสัญลักษณ์คำว่า สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะคะแสดงว่ารุ่นนี้คือตัว Max Force ใหม่ล่าสุดค่ะดีไซน์กันชนท้ายนะคะ Aerodynamic นะ built-in ค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะดีไซน์ขึ้นลงสอง step ค่ะขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะตอนนี้นะคะจะได้กุญแจเป็นกุญแจรีโมทมาแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน คันนี้ยังว่างนะเกรด L นะคะในส่วนของอ่าเปิดประตูเข้ามาค่ะแผงประตูจะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้านะคะพรีเมียมปุ่มควบคุมต่างๆนะคะอ่าปรับด้วยไฟฟ้าหมดแล้วนะคะปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่ใช่พับไฟฟ้านะคะปรับมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าแต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะคะพับไฟฟ้ายังคงต้องเป็นแบบ manual สามารถพับเก็บแบบนี้นะคะทุกคน อ่าเบาะนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมมีลวดลายมาด้วยนะสำหรับเกรด L ค่ะอ่าเดินด้ายด้วยด้ายสีดำนะคะลวดลายก็จะเป็นแบบพรีเมียมแบบนี้เนาะดีไซน์ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่ค่ะเวลานั่งก็จะกระชับรับกับสรีระนะคะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยเนาะสำหรับเกรด L ยังไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะแต่สามารถปรับปรับตรงนี้ได้ อืมอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า ดันขึ้นประมาณนี้นะคะ หรือว่าปรับในส่วนของขยับหน้าขยับหลังประมาณนี้ได้นะคะทุกคนก็จะเป็น feel ประมาณนี้ค่ะ ถุงลมนิรภัยสองลูกนะคะ ระบบความปลอดภัยนะจะมีถุงลมนิรภัยสองลูกนะคะ แล้วก็เมื่อแอร์แบ็กทำงานนะคะ ก็จะมีระบบปลดล็อกรถให้อัตโนมัติด้วยค่ะ เอ บี เอส นะคะ ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ บี เอ นะคะ เสริมแรงดันน้ำมันเบรกรุ่นนี้มีให้นั่นเองนะคะ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบแล้วในตัวเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงทางลาดชันนะ อี เอส ซี นะคะ ควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีมีให้ บี โอ เอส นะคะ ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกตัวนี้มีให้นะคะ แล้วก็ อี เอส เอส นะคะ สัญญาณไฟเตือนเตือนฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหันมีให้ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบเลยนะคะ ในราคา เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ กับตัวเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะได้ระบบความปลอดภัยมาครบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ในส่วนของโครงสร้างห้องโดยสารนะคะ ก็ดีไซน์เป็นโครงเหล็กกล้านะคะ Ultra High Tensile ค่ะ เป็นเหล็กกล้าตามมาตรฐานสากลค่ะ แล้วก็ด้านข้างแผงประตูตรงนี้เราจะมี เขาเรียกว่าเป็นคานเหล็กนะคะ ป้องกันแบบกรณีถ้าเกิดอุบัติเหตุ ป้องกันการกระแทกลดการสูญเสียนะคะ ได้ดีเนาะในส่วนของตรงนี้มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยอีซูซุของเราได้นะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นแบบยูริเทนประมาณนี้นะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย สามารถเชื่อมต่อแบบมีสายและไร้สายให้ด้วยนะคะ แอร์ตัวนี้ค่ะเป็นแอร์ manual นะคะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์ค่ะ เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้วยไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ นี่เป็นไล่ฟ้ากระจกหลังเนาะ เกียร์ค่ะ หน้าตาของเกียร์นะ ตอนนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะคะทุกคนอืมเกียร์ออโต้แปด speed เนาะสามารถปรับได้สองโหมดนะคะ Revtronic นะ สามารถขับออโต้ก็ได้หรือ manual ก็ได้นะคะทุกคนอ่าเพียงแค่ผลักก้านเกียร์เข้าหาตัวก็สามารถเลือกขับแบบ ขออนุญาตเสียบกุญแจนิดนึง ปึ๊บอืม นี่สาธิตการใช้นิดนึงนะคะ ตอนนี้อยู่ P เนาะขยับมาที่ตัว D นะคะ เพียงแค่ผลักก้านเกียร์เข้าหาตัวนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกขับสนุกแบบสปอร์ตเร้าใจได้นะคะ ก็จะมีตำแหน่งนะคะ บอกเกียร์ตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่เกียร์หนึ่งนะ ถ้าเราดันขึ้นนะคะ เอามา ขยายก่อน ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทดเกียร์ขึ้นนะคะ นี่ก็จะขยับเป็นสองนะถ้าเราทดลงก็จะลงประมาณนี้ แต่ถ้าเราผลักมาที่ตัว D เขาก็จะเปลี่ยนเป็น D นั่นเอง ประมาณนี้นั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ที่มี แปด speed ค่ะอัตราทดสูงนะคะในเกียร์ต่ำช่วยเรื่องของการออกตัว อัตราทดต่ำในเกียร์สูงนะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ซึ่งรุ่นนี้มี เกียร์โอได้ถึง สอง ตำแหน่งนั่นก็คือเกียร์ เจ็ด และเกียร์ แปด นั่นเองนะ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะจำนวนเกียร์ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อัตราทดที่กว้างขึ้นเนาะตัวนี้การลื่นไหลของเกียร์ไม่ว่าลูกค้าจะขับช้าหรือขับเร็วนะคะ จะไม่มีกระตุกเลยนะคะ สามารถมา test ได้ที่ศูนย์บริการของเราได้เนาะในส่วนของตรงนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยูริเทนนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Siri หรือ Google Translate ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ด้านนี้นะคะเมื่อกี้เนาะก็จะมีในในเกียร์ออโต้เนาะจะมีระบบ Engine Start Stop System ปุ่มตัดและติดเครื่องอัตโนมัติ ปุ่ม regen เครื่องยนต์มีในยูโรห้ามานะคะอันนี้เป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส นะคะที่แจ้งไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะ อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะสำหรับเกรด L ยังไม่มีสัญญาณการขโมยนะ แต่เป็นกุญแจรีโมทให้แล้วนะคะ ดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงค่ะ แผงประตูคล้ายๆกับแผงประตูตอนหน้าเมื่อกี้เลยนะ ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ การตกแต่งก็จะเป็นยูริเทนประมาณนี้เนาะ เบาะนั่งตอนหลังนะคะ ก็จะมีจุดยึดคาร์ซีทให้ด้วยนะคะทุกคน อืม ปลอดภัยนะคะไร้ความกังวลเมื่อมีเด็กๆนะคะ มีให้อืมเบาะซ้ายและเบาะขวานะคะ ตอนกลางนะคะสามารถเอาเบาะลงมานะคะ วางแก้วน้ำได้ด้วยเนาะเกรด L ยังไม่มีแอร์หลังนะคะ ทุกคนจะมีช่องชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือด้านหลังให้เป็นแบบ Type C นะคะ ชาร์จไฟได้ไวมากกว่าเดิมค่ะ ตัวนี้ในส่วนของเบาะนะคะ สามารถปรับขึ้นลงตามการใช้งานของลูกค้าได้นะคะ สามารถบรรทุกของได้ในตอนหลังนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าเนาะถ้าเราผลักลงนะมันจะสามารถปูราบได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถบรรทุกของได้นะแม้ยามฝนตกก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ สามารถเลือกใช้ตามการใช้งานของลูกค้าได้เลยค่ะ ตัวนี้นะสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าห้องโดยสารของเรากว้างขวางจริงๆนะะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกคนค่ะ ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ ภาพรวมแล้วสวยมากเลยนะทุกคนภายนอกเนาะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ สี่ ประตู Hi-Lander สองจุดสอง เกรด L เกียร์ออโต้นะคะ รหัสเครื่องยนต์รหัสใหม่นะ อาร์ แซด สี่ เอฟ ที ซี ค่ะอืมเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force ใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะ ตัวนี้นะคะให้พลังแรงม้าที่มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็แรงบิดที่สูงขึ้นด้วยเนาะ ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนฝาสูบเสี้ยสูบก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงและเพลาลูกเบี้ยวมาใหม่ค่ะเพิ่มความทนทานให้กับเครื่องยนต์ได้อย่างดีรองรับแรงม้าแรงบิดที่สูงขึ้น ตัวนี้นะคะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะ ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ รอบมาไวมากกว่าเดิมค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะมีการปรับในส่วนของอระบบหัวฉีดแรงดันสูง สองร้อยห้าสิบ เมกะปาหาวนะคะ อี ซี เอ็ม แบบ multi-core นะคะ ตัวนี้ก็ ทำงานได้ดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นเนาะอ่าตัวนี้นะคะก็มีหลายหน่วยประมวลผลอยู่เพียงในชิปเดียวนะคะ ประมวลผลประสิทธิภาพกับเครื่องยนต์ของเราได้ดีมากเสื้อสูบแข็งแกร่งพิเศษนะคะ เพิ่มความทนทานเข้ามาเนาะเพื่อรองรับแรงบิดแรงม้าที่เพิ่มขึ้นค่ะอ่าแล้วก็ในส่วนของ อี วี จี เอส Turbo ค่ะเทอร์โบไฟฟ้านะเพิ่มประสิทธิภาพการอัดอากาศได้อย่างรวดเร็วตอบสนองดีขึ้นในทุกช่วงรอบความเร็วนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีให้ ปรับเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์มีความทนทานให้ม้าให้บิดมาเพิ่มมากขึ้นอู้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยอ่าตัวนี้ในเรื่องของการจัดวางเครื่องยนต์ค่ะ เขาก็จะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าโซ่ราวลิ้นนะคะอืมความทนทานเอกลักษณ์ของ Isuzu นะคะ ทนทานทำงานเงียบเนาะตัวนี้เอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วเนาะสำหรับ Isuzu ความทนทานให้เขาเป็นที่หนึ่งได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นต่อค่ะที่พูดถึงความทนทานในเรื่องของเครื่องยนต์ไปแล้วค่ะเรามาดูในส่วนของการประหยัดน้ำมันของเขาบ้างนะคะคันนี้นะสี่ประตู Hi-Lander สองจุดสอง เกรด L ค่ะเกียร์ออโต้ประหยัดน้ำมันสูงสุดที่ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวประหยัดมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ราคาค่าตัวน้อง เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ พี ดับเบิลยู อี เอ็ม ไอ หนึ่งห้าเจ็ดเก้า หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงราย by เซลล์ปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันสู้เคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไขมีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัท ปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านสัญญาอนุมัตินัดรับรถกันอีกทีนึง ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ โทรนะคะ หรือว่า inbox เข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้ ปีใหม่รับเองทุกสายและตอบ inbox เองทุกข้อความค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากรุ่นนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยด้วยระบบความปลอดภัย detail ภายนอกภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ถือว่าครบนะคะ รุ่นนี้ก็สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับวันนี้เซลล์ปีใหม่ขออ่านให้รอไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย